ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ไอ ดี อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online สี่ by at Flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็ไม่ได้มาเปิดแพ็คแต่อย่างใดนะผมจะจะมารีวิวทีมเทพครับผมใน FIFA 21 ของน้องเอิร์ตตี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าถามว่าเทพที่สุดในไทยไหมผมยังไม่เคยเจอ ไอ ดี ใครโหดกว่า ไอ ดี นี้นะผมเพราะมูลค่าทีมเนี่ยเฉพาะ สิบเอ็ด ตัวจริงนะ ผมยังไม่ได้นับตัวสำรองนะที่ผมนับคร่าวๆแค่ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ หกสิบ เอ็ม ครับมีเงินอยู่อีก สิบสอง เอ็ม ครับตัวสำรองอีกไม่รู้เท่าไหร่ครับ ผมต้องบอกว่าโหดจริงๆครับโหดจริงๆครับถามว่าเติมไปเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าน่าจะ อืมผมก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจตัวเลขนะแต่ว่าจากที่ผมเปิดเปิดแพ็คมาให้น้องมันเนี่ยน่าจะราวๆสัก รถคันหนึ่งน่าน่าจะอยู่นะไม่ใช่รถมอไซค์นะผมไม่ใช่รถมอไซค์นะผมน่าจะรถคันหนึ่งอะรถแบบ คันหนึ่งอะ น่าจะได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทีมสุดเทพเนี่ยมีใครกันบ้างครับผมก็มีบูโน่เฟรนันเดสครับผมตัวนี้จริงๆอันนี้คือบอกก่อนว่าแผนที่เซตเนี่ยไม่ได้เอาบูโน่เล่นหน้าแล้วโรนลโดมาเล่นกองกลางนะมันเซตเพื่อลิงก์เคมีกันเฉยๆครับเนี่ยไอ้ลิงก์เส้นเหลืองเส้นเขียวเนี่ยลิงก์เอาเคมิซี่กันเฉยๆครับบูโน่ครับผมตัวนี้เล่นกองกลางครับบูโน่มิเกลโบกาสเฟรนันเดส Team of the Year ครับผมตัวนี้ซื้อมาห้าล้านสามครับ อาร์ไอครับผมกองหน้าที่ดีที่สุดในเกมนะปัจจุบันนี้ครับผมสิบห้าล้านครับเยสเป็ด โอเคแล้วก็เอ็มบัปเป้ครับผม Team of the Year ครับเจ็ดล้านครับผมโยนครับตัวนี้เปิดได้ครับผมนอกจากจะเฮงแล้วยังนอกจากจะรวยแล้วยังเฮงอีกนะครับผมแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับแปดล้านสี่ครับ Team of the Year เรตติ้งเก้าสิบแปดรุดคุณลิดครับกองกลางที่เทพที่สุดในเกมครับแปดล้านห้าครับผมอัลฟองโซเดวีสุดยอดแบ็กสายตัวนี้ก็เปิดได้นะครับผมแล้วก็เปาโลมาดินี่ครับสี่ล้านห้าครับวานไดครับ Team of the Year สามล้านหนึ่งครับซัมมอตต้าตัวนี้ดูงองแงงที่สุดแล้วแปดแสนแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับเอฟวินวันเดอร์ซาครับหนึ่งล้านครับผมนะก็ รวมๆแล้วก็ราวๆ หกสิบ เอ็ม ครับตัวสำรองไม่ต้องไปพูดถึงครับเดี๋ยวมันยาวครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมไป มาครับคู่แข่งแมตช์แรกของเราครับแฟบกูรูยูไนเต็ดโอ้โหแฟบกูรู แฟบกูรูทีม
And good evening on what is a perfect night for football.
ดูไม่ได้เลยนะครับ มาครับ
The floodlights shining down on the players as we speak.
ทีมเทพของเรา เปิดมาก็
My name's Derek Ray, and joining me for commentary on this game.
กระดกบอลใส่ผม เลยแฟบกูรู ไปแล้วเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จะทำยังไงเอ็มบัปเป้จะทำยังไงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคิริยานเอ็มบัปเป้ จะไปหยุดยังไงไหววะเนี่ยไอ้เหี้ยเจอสภาพนี้ มันหยุดไม่ไหวแล้วครับ สวยโยนครับตัดบอลมาได้ครับให้มาอาร์ไนโรนโดให้โรนโด ซี อาร์ เซเว่น ซี อาร์ เซเว่น ล็อกหนึ่งทีเอลาซิโก้ จะทำยังไง ซี อาร์ เซเว่น จะทำยังไงล้อหลอกอยู่ ซี อาร์ เซเว่น เข้าขวากดเสาแรกโอ้โหติดนิโป๊ปครับผม จีบหายแล้ว สวยมาดีนี่ครับอย่างเถื่อนครับ บล็อกลูกนี้ สวยบูโน่ดักสวยแล้วแทงยาวเลยถึงอาร์ไนกดลูกนี้เรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับ บูโน่ไม่จ่ายอย่างเถื่อน จ่ายทะลุที่ทะลุไปสี่ห้าตัวครับบูโน่แฟร์นันเดส Team of the Year ครับลูกนี้แล้วโรนโดจบไม่พลาดครับผมเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ โรนโด บูโน่ไฟแนนซ์โอ้โหบูโน่ไฟแนนซ์
Making sure that was pushed well away from danger.
บัปเป้ปาดมาเดวี่คืนก่อนโรนโดให้โรนโดโรนโดจะทำยังไงโรนัลโดโรนัลโดโรนโดยิงได้สองเท้าโรนัลโดแดกแบ็กทีปั่นกดลูกนี้เรียบร้อยเสียบสามเหลี่ยมหน้าตาเฉย พลัง สิบห้าเอ็ม อาร์ ไน พร้อมก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับผมคุณหลิดมาดีใจบอกว่าสนใจผมผมไหม <laughs> บูลลี่อีกแล้วกู บูลลี่อีกแล้ว สามประตูต่อศูนย์ครับ กุลิตได้ครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับปาดลึกมาโรนโดจับทีนึงจับทำเฮียอะไรเนี่ยกู <laughs> ไม่ต้องจับก็ได้ปะโถ บูโน่ไฟแนนซ์แย่งมาได้บูโน่ไฟแนนซ์เข้าขวาแล้วปั่นสี่สิบหลา
Was going to take it on.
เริ่มเลอะเทอะแล้วกูเล่นไปเล่นมาเริ่มรู้เอาเตะติดกันเองลูกนี้กดอะไรเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วครับไม่อยู่แล้วกูเขาบอกเฮีย ไปแล้วกูบอกกูไม่อยู่ดีกว่าทีมเฮียอะไรเนี่ยครับลาก่อนโอเค ลุยต่อเกมที่สองครับผมไป มาครับเกมที่สอง เอ่อบ้อง เอฟ ซี มาบ้อง เอฟ ซี ครับ อิบาร่าโรนัลโด
What we can't complain about today is the weather. Ronaldo.
โอ้โหไม่เข้าครับกลางประตูเลยเนี่ย ซี อาร์ เซเว่น
Yeah, he didn't have long to react to that, but you have to praise his
เรียบร้อยไหมโอ้โหเมนดี้สกัดจากเส้นครับลูกนี้ ครับไปแล้วปาดเลยทีนี้ยาวครับโยนครับ ข้างในมีโรนโดเปิดมาไม่ถึงโรนโดโอ้โหถึงนะแต่ว่าเตะไม่โดนบอลครับ ไอ้สัตว์ สวยซัมโมต้า ทารุเรียบร้อยไหมลูกนี้ อาร์ ไนน์ เรียบร้อยครับไม่มีเหลือครับ ได้มากลางประตูแบบนี้โรนัลโดครับผม ไปดีใจกับของเพื่อนครับ สุดตรีน
Well, here's the goal again, and it's a great ball. Rashford.
อุ้ย Nope. โอ้โหวันเดอร์ซาเกือบโดนครับ แบบงงๆด้วยนะเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อ กี้
Goalkeeping at its best.
สวยกุลิต มันวิ่งเข้ามาแย่งให้เองเลยอ่ะเฮียกูยังไม่ได้กดเฮียอะไรเลย
Cristiano Ronaldo.
ป่าสวยๆกุลิตสวยงามมากเพื่อน ข้างในมีวารานกับโรนลโด ให้โรนลโดแล้วกันถึงไหมโอ้โหถึงนะแต่ไม่ได้ลูกนี้สับโอ้โห rebound วารานยังบล็อกแต่ได้จุดโทษเฉยเลยครับ มันโดนได้จุดโทษเพราะอะไรวะ โอเค ขอชิปงามๆแล้วกัน กูยิงดีๆก็จบแล้ว
It's a matter of
ยิงดีๆก็จบแล้ว
pressure. Fine use of the ball.
โอ้ผมไม่ได้ได้ตัวนี้นะ
And intercepts again.
ได้อยู่ว่านายปั๊มมาได้ โรนัลโด ซี อาร์ เจ็ด เข้าซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับกลางประตูอย่างนี้ครับ วีบ้องออกอีกไหมเนี่ย ตายแล้ววีบ้องครับออก <laughs> อะไรวะ เกมที่สามต่อเลยแล้วกันครับ มาครับเกมที่สามมีเอ็มบัปเป้ทีวายด้วยนะมา
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
แตะหลบลูกนี้แล้วกดด้วยขวาหูยเหี้ย ต้นเสาครับ
Neymar. Can he do it to take the lead?
ป้าโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย โดนยิงเฉยครับ ลูกนี้
The hosts are struggling in terms of possession, but on the break they've been devastating.
บัปเป้ทีวายนั่นน่ะ
The pace really hurts defences.
สวยมาดินี่สวย
They've been electric when they've had the ball.
มาครึ่งหลังครับสกอร์ตามอยู่ลูกหนึ่ง
The two teams have switched around. Ronaldo.
โอ้ไม่ได้เหรอวะอะไรวะโอกาสเรามีเยอะอยู่นะครับ สวยทำบอส
Well, he's given a corner, the referee. Over it comes.
เรียบร้อยครับ ซี อาร์ เซเว่น ลูกนี้โอ้โหโอกาสเราล้นเหลือครับโอกาสเราเยอะมาก แต่แต่มาได้ลูก set piece เฉย
Decent delivery,
โอเค
ahead of his marker. That's
มาเกมเสมอครับลุยต่ออย่าโดนเด้อ ไปบูโน่ ยังไง อานาย
Can they push ahead in the closing stages?
คืนก่อน
Bruno Fernandes.
เอาอีหยังวะ
Defending.
ไอ้เหี้ย
Looking for the angle.
หมุนไม่ได้หมุนไม่ทันครับ เกมแม่งหมุน
Well, that's it for the ninety minutes, but this is not a...
หมุน หมุนไม่ออก อ่ะไม่เป็นไรครับโหเฮียเขาได้ยิงครั้งเดียวแม่งหนึ่งประตูเราแม่งยิงแปดเข้ากรอบสี่เฮียอะไรวะเกม ปัดซบจริงๆโชคชะตาไม่เข้าข้างครับผมได้ซัดโล่งๆสองสามทีเลยนะแต่ว่าดันไปได้ลูกลูกหม่งครับผมไม่เป็นไรเกมสนุกดีครับมา
Well, there might well be scope for them to counter-attack here.
สวยโรนัลโด
Can they take advantage of the situation?
เรียบร้อยอย่างนี้ไม่เหลือครับได้แท็บอย่างนี้ไม่เหลือครับ
Technical excellence
คริสเตียโนโรนัลโดมาใช้โอกาสให้มันดีๆ ไม่ใช่ยิงทิ้งยิงขว้างกันเหลือเกินเกมนี้ครับปกติมันคมกันกว่านี้นะแต่เหมือนแบบว่าเกมนี้มันดวงแตกนิดๆครับยิงไม่ค่อยเข้ากันแต่นี่ถือว่าใช้โอกาสได้ดีครับคริสเตียโนโรนัล โดครับผม
Well, here's the replay, and it's a lovely ball into the box.
มา ปลด ล็อกแล้วนำแล้ว ครับ
And the finish,
ดีด ข้างลูกนี้สวยงามครับ
I can't tell you how hard that technique is.
ผม
It's an absolute cracker.
บูโน่ตบทีเดียวไม่ถึงได้อยู่นะเฮ้
Bruno Fernandes. They've won back possession.
ยนิดเดียวนิดเดียว
So at the halfway stage in
เกือบปั๊ม ได้เกือบปั๊มได้เมื่อกี้ตวัดทีเดียวเรียบร้อยครับเกมเราดีกว่าเยอะครับเกมนี้ต้องเก็บผลให้ได้
Well, underway again, the second period of extra time.
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
Good visualization and execution.
สวยครับโรนัลโดอาร์ไนกับวิปคอร์ลูกนี้ครับ จี จี ครับฝังโอเคมีโอกาสต้องทำให้ได้แบบนี้เพื่อนยอดครับได้ลูกคอร์สเลยนะสองสองลูกหลังครับได้ลูกคอร์สยิงจ่อๆไม่ <laughs> เน้นลูกคอร์สเอาสวยครับลูกนี้คนเปิดก็เปิดสวยคนยิงก็ยิงดีครับ
Well, here's the replay, and it's a great ball into the danger area.
ตวัดโอ้โหลูกนี้ แม่งยิงโคตร ยากเลยนะมึงยิงเข้าไปได้ไง
And then it just gets better and better from there.
วะเนี่ย เขาเรียกลูกยิงสมราคา
Superb. Passing the volley into the net.
เยี่ย เป็น ชีวิตจริงมันยิงยากชิบหายเลยอะอยู่แบบ
Lovely goal.
ว่าบอลอยู่ตรงหัวไหล่แล้วตีน
Shortage of goals in this match.
มาเตะเนี่ยครับ
three one. And taking it away.
โอเค
So the final whistle, and if the travelling fans had it...
สามประตูต่อหนึ่งครับผมเกมนี้นะโอ้โหดูโอกาสดีครับ <laughs> โอกาสโอกาสยิงสิบเข้ากรอบหกนะเกมนี้ถือว่ากองหน้าเราต่ำกว่ามาตรฐานนะครับผมแต่ก็โอเคครับจบไปครับสำหรับการรีวิวทีมสุดเทพนะของน้องเอิร์ธตี้นะผมต้องบอกเลยว่าแม่งเทพจริงครับคืออย่างเกมสุดท้ายเงี้ยลูกคอสยิงสองลูกเนี่ยไอ้ลูกโรนโดไม่ค่อยเท่าไหร่ลูกไอ้ลูกอาร์ไนลูกหลังเนี่ยคือถ้าไม่ใช่อาร์ไนแล้วเป็นคนอื่นมันยิงไม่ได้ครับมันต้องเป็นอาร์ไนเท่านั้นครับถึงจะยิงได้แล้วลูกที่สามครับผมนะก็สำหรับทีมนี้ก็เรียกได้ว่าถ้า เกิดมาสักครั้งหนึ่งนะครับได้จับก็ถือว่าเป็นบุญมือแล้วครับผมนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ถือว่าสนุกสนานกันไปแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยครับก่อนจากไปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสดเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม